มันชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร
เฮ้ย ดำ
ดำอย่าทำน้อง ชื่ออะไรตัวนี้ชื่ออะไร ไหนดูหน้าดิ โอ้ยน้าน้าเก็บมาเลี้ยงครับ
มันเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้ ดำอย่าทำน้อง
ดำ
โอ้หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
มันหิวดิ
หิวแล้วหิวแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว
อย่า ไม่มีอะไรให้มันกินดิ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนาเรียงเอาข้าวมา ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อ่าเดี๋ยวหาข้าวให้กิน <coughs>